ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาต้มมะระยัดไส้กันนะครับผมเป็นหมูสับนะครับไส้หมูสับนะครับ นี่ครับมาดูวัตถุดิบกันครับครับก็เป็นหมูเนื้อแดงนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ วุ้นเส้นนะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็มะระนะครับเลือกสวยๆนะครับตาใหญ่ๆนะครับ ครับ ลูกตรงๆนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับ นี่ครับดูตามไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับก็มีผงปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ เกลือด้วยนะครับผม ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับแต่ก็มาบอกเคล็ดลับนะครับนี่คือการ แช่วุ้นเส้นไว้นะครับแล้วก็เห็ดหอมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาทำการ หั่นมะระแล้วก็เอาไส้ออกนะครับนี่ครับมะระสวยนะครับ ครับ2ลูกนี้ครับได้1โลพอดี <laughs> แล้วก็นี่ก็น้ำเปล่านะครับใส่เกลือลงไปนะครับสำหรับการแช่มะระนะครับ อันนี้ก็หั่นเป็นท่อนพอประมาณนะครับก็ใหญ่หน่อยก็จะดีนะครับเพราะว่าถ้ายัดหมูไปก็จะไม่หลุดออกนะครับ ครับนี่ครับก็เอามีดปลายแหลมนะครับหรือว่าด้ามของช้อนนะครับ ควักไส้ออกมานะครับ แล้วก็นำมา มะระที่ควักแล้วนะครับเอามาแช่ในน้ำเกลือนะครับต่อจากนี้ไปก็ เตรียมสับหมูไว้นะครับ หมูเราก็ล้างสะอาดแล้วก็หมักด้วย ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็ขยำยำไปแล้วก็ทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆนะครับแล้วก็นำมาสับนะครับ ครับช่วงสับนี้ก็เคยบอกไว้แล้วนะครับจะให้หมูนุ่มก็หยดน้ำใส่ไปนิดนึงนะครับเมื่อสับเสร็จนะครับก็นำวุ้นเส้นนะครับ เรียกว่าตัดวุ้นเส้นด้วยนะครับแล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ครับช่วงนี้ก็ใส่พริกไทยไปได้นะครับใส่พริกไทยไปได้เลยนะครับ พริกไทยป่นใส่ไปหน่อยครับนี่ครับ ครับคว้านเสร็จแล้วครับเอาหลังจากเอาออกจากน้ำเกลือนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ จะได้ไม่เค็มด้วยนะครับ ครับนี่ครับยัดไส้เรียบร้อยแล้วครับยัดไส้ให้แน่นเลยนะครับเวลาต้มก็จะไม่หลุดนะครับ ครับต้นหอมผักชีนะครับต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนไว้นะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับ ครับก็โขลกกระเทียมไว้นะครับสำหรับทำกระเทียมเจียวนะครับเวลาโรยต้มจืดนะครับ โขลกพอหยาบนะครับ ครับจากนั้นก็มาตั้งน้ำซุปเลยครับก็ใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วครับแล้วก็ รากผักชีกระเทียมนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ เคี่ยวให้เปื่อยนะครับ ครับจากนั้นพอน้ำเดือดก็ใส่มะระลงไปเลยนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับช่วงนี้ก็เริ่มใช้ไฟอ่อนแล้วนะครับ ครับใส่มะระลงไปเลยนะครับ ครับถ้ามีใบเตยก็ใส่ไปได้นะครับน้ำก็หอมด้วยนะครับ ครับค่อยๆใส่ลงไปนะครับ มะระสีเขียวมากเลยนะครับ สดนะครับ หอมครับหอมมีความหอมนะครับจากนั้นก็มาเจียวกระเทียมไว้นะครับช่วงที่ต้มมะระอยู่นะครับอีกหม้อหนึ่งนะครับ ครับเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะครับ ครับผม นี่ครับก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟอ่อนๆนะครับ แล้วสักครู่เราก็เร่งไฟขึ้นมานะครับเร่งไฟเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่า ไขมันต่างๆออกมาจากเนื้อหมูนะครับแล้วก็สิ่งที่ตกค้างนะครับเราก็จะช้อนฟองออกนะครับ ครับก็จะเริ่มช้อนฟองออกนะครับเร่งไฟแรงนิดนึงนะครับ เรียกว่าขับไขมันออกมานะครับ จากเนื้อหมูนะครับ ใช้ไฟแรงอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ แล้วสักครู่เราก็ จะหรี่ไฟลงเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับให้มะระนิ่มนะครับแล้วก็หมูสุกนะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำมันงาไปหน่อยนะครับเพิ่มความหอมนะครับของ ต้มมะระนะครับผม แล้วก็หยอดซีอิ๊วขาวไปนะครับ ครับก็ชิมรสชาติไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงที่ ต้มหรือตุ๋นนี้นะครับ ครับน้ำใสนะครับผม ครับน่าทานมากเลยนะครับ ก็ตุ๋นไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ไฟอ่อนที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ตักใส่จานเลยนะครับ ใน ชามก็จะรองด้วยซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ นี้ตักให้เพื่อนบ้านนะครับชามนี้นะครับแบ่งปันกันนะครับ ครับก็ชวนเพื่อนๆนะครับทำทานกันในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะมีผู้สูงอายุหรือว่าเด็ก ก็ทานได้นะครับ อร่อยนะครับไม่ขมด้วยนะครับ นี่ครับชามนี้ของผมเองนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับต้อม ชาแนล53นะครับผมนี่ครับบนโต๊ะแล้วนะครับครับสวัสดีครับ